สวัสดีครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้รับพัสดุนะครับจาก ขนส่งนะครับ ก็ มันก็คือนะครับมันก็คือที่ผมสั่งไปนะครับก็เป็น ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมน สำหรับ เป็น ตัวต้านไวรัสนะครับเป็นยาต้านไวรัสนะครับที่เขาระบุไว้บอกว่าเป็นยาต้านโรคต้านไวรัสว่างั้นนะครับผม ผมก็จะสั่งมาลองดูนะครับเป็นขวดเล็กๆขนาด100 ซีซีนะครับผม นะครับขวดนี้ก็ราคา80 บาทนะครับ รวมกับขนส่งก็ประมาณ115 บาทนะครับ115 บาทนะครับก็เปิด กล่องออกมาก็จะพบขวดนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับผมนะครับเป็นขวดของฮอร์โมนนะครับที่จะเข้าไป ช่วยในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันพืชนะครับ ให้บอกว่า ต้านโรคต้านไวรัสว่างั้นเถอะนะครับผมก็ได้อ่าน สลากของ ยาเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีใบไอ้นี่มาด้วยนะครับผมทำเปียกน้ำนะครับผมก็อ่านดูก็จะเป็นข้อมูลทาง เทคนิคนะครับเป็นข้อมูลของเชิงวิชาการนะครับผม นะครับก็ตามนี้เลยนะครับผม นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นตัวผสม เป็นส่วนผสมของกรดซิลิคอนนะครับผมที่จะทำให้ พืชนั้นสร้างภูมิคุ้มกันในการต่อต้านกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ยังไงครับก็คือบอกระบุนะครับว่า เป็นสารสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะครับ ป้องกันไวรัสนะครับเปรียบเสมือนวัคซีนพืชว่างั้นนะครับผม นะครับ มันก็จะมีมา 2-3 ใบก็จะเป็นมีใบ แนะนำนะครับมีใบแนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์วิธีใช้อะไรต่างๆมานะครับผมก็อ่านพอผ่านๆนะครับ ผมได้สั่งไป2ตัวนะครับตัวนี้นะครับมาถึงก่อนนะครับตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวตัวหลังมาถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะ นำมาใช้ร่วมกันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาผสมกันเลยนะครับว่าผสมยังไงนะครับผม ผมได้เตรียมน้ำมานะครับ ประมาณ 2-3 ลิตรนะครับโดยประมาณนะครับ เป็นน้ำเปล่านะครับผมนะครับ ผมจะใส่ตัวนี้ลงไปเดี่ยวๆเลยนะครับผมอ่านฉลากเขาบอกว่าให้ใส่ 30-40 ซีซี นะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผมนะครับผมแต่ผมจะไม่ใส่ขนาดนั้นหรอกนะครับ ผมจะเอาสักประมาณ20ก็พอนะครับ20ก็พอนะครับ20 ซีซีก็พอนะครับ ก็คือ2ช้อนแกงนี่แหละนะครับ ก็เทลงไปนะครับผมนะครับ ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้อง ใช้ตามฉลากเป๊ะๆนะครับก็คือ เราก็ คำนวณนะครับคำนวณเอาตาม ถังน้ำที่เรามีนะครับเพราะว่าถังน้ำของเรานะครับ ถังน้ำฉีดพ่นที่เรามีเน้น มันไม่ใช่20 ลิตรนะครับมันเป็นแค่16 ลิตรนะครับผมก็เลยใช้แค่นี้นะครับใช้แค่2ช้อนแกงนะครับ ผมจะไม่ผสมอะไรลงไปนะครับผมจะ ใช้ตัวนี้เดี่ยวๆแล้วก็จะผสมแค่น้ำยาล้างจาน หรือน้ำยาจับใบนะครับทั่วไปนะครับที่ ซื้อตามท้องตลาดก็มีก็ได้นะครับหรือใช้สไลด์หรือน้ำยาล้างจานอะไรก็ได้นะครับ ใส่ลงไปแค่นี้เองนะครับผม นะครับก็คนๆนะครับให้เข้ากัน นะครับ จากนั้นก็นำไปเทใส่ถังฉีดพ่นได้เลยนะครับ ก็ในถังนี้เราก็เตรียมน้ำมาแล้วนะครับประมาณ 15 ลิตรนะครับ 14-15 ลิตรนะครับก็เติมน้ำยาลงไปนะครับให้เต็มถัง นะครับก็ เขย่าเขย่าแล้วก็นำไปฉีดพ่นได้เลย นะครับ ผมจะใช้อยู่สัก 3-4 วันนะครับ4 วันต่อครั้งนะครับ4 วันต่อครั้ง นะครับเพื่อที่จะ ทำให้พริกของเรานะครับได้รับ น้ำยานะครับอย่างเพียงพอนะครับได้รับอย่างรวดเร็วนะครับอย่างเพียงพอนะครับเพื่อที่จะ เข้าไปกระตุ้นนะครับภูมิต้านทานนะครับให้ พริกนั้นได้รับภูมิต้านทานในการที่จะต่อต้านกับเชื้อไวรัสนะครับ สงสัยว่าพริก อาจจะได้รับเชื้อไวรัสทุกต้นนะครับแต่ยังไม่แสดงอาการทุกต้นนะครับมันก็จะทยอยแสดงอาการไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ แต่ถ้าวันไหนฝนตกลงมานะครับ ความร้อนนะครับลดอุณหภูมิลงไปนะครับ พริกของเราก็จะมีอาการดีขึ้นแล้วก็ จะแข็งแรงขึ้นนะครับจะ เขาเรียกว่าไม่แสดงอาการของเชื้อไวรัสนะครับคือก็จะต่อต้านกับเชื้อไวรัสได้ดีขึ้นนะครับประกอบกับถ้าเรา ใช้น้ำยานะครับน้ำยา ต้านเชื้อไวรัสนะครับมันก็น่าจะโอเคน่าจะดีขึ้นนะครับผมนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับก็คอยลุ้นกันอีกทีว่ามันจะได้ผล ตามที่สลากของ น้ำยาเขา ระบุไว้หรือไม่นะครับก็รออีกหนึ่งตัวนะครับที่จะมาถึงแล้วก็จะนำมาฉีดพ่น ร่วมกันนะครับ ได้ผลยังไงก็คอยติดตามกัน กับลุงชัยนะครับผมว่าจะได้ผล มากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับผมก็ต้องรอติดตาม รับชมผลงานนะครับผมนะครับ ก็สุดท้ายก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนาชาแนลนะครับจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปนะครับแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ